ครับสวัสดีครับรถคันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Revo นะครับเดินทางมาจากนครปฐมนะครับรถคันนี้บรรทุกสินค้าในเรื่องของการ ต้องควบคุมอุณหภูมิสินค้าอย่างเช่นยาเวชภัณฑ์และเป็นสินค้าอื่นๆนะครับรถคันนี้ก็มาติดเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับแผงคอยล์ร้อนก็อยู่ใต้ท้องรถนะครับคอมแอร์ก็อยู่ใกล้ๆกันเช่นเดิมนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งตู้คอยเย็น นะครับก็ติดตั้งไว้อยู่ที่ในกระบะบรรทุกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ตู้คอยเย็นนะครับ ตู้คอยเย็นก็อยู่ข้างในนะครับเป็นตู้ทึบนะครับ เป็นรถกระบะตู้ทึบกำลังช่างกำลังทำงานอยู่ในเรื่องของการติดตั้งตู้คอยเย็นเป็นขนาดกลางตัวนี้เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ในเรื่องของการความเย็นในห้องขนาดนี้สามารถทำความเย็นได้อย่างดีมากนะครับและก็ฉ่ำๆนะครับถึงจะเป็น 12 โวลต์ก็จริงนะครับสำหรับตู้ แบบนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับคล้ายๆแอร์บ้านนะครับสามารถทำความเย็นได้ดีมากในระบบ 12 โวลต์แบบนี้นะครับไม่แพ้ 24 โวลต์นะครับ ท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC ในกระบะบรรทุกแบบนี้นะครับหรือว่า ในแครี่บอยนะครับหรือว่าในรถตู้นะครับก็สามารถที่จะเป็นอุปกรณ์เสริมในการทำความเย็นใน ห้องโดยสารของท่านได้อย่างสบายๆนะครับสำหรับแอร์ไฟฟ้า DC 12 โวลต์แต่เน้นเรื่องของไดชาร์จเป็นหลักนะครับถ้ามีไดชาร์จที่เพียงพอนะครับสัก 80 หรือ 90 แอมป์ขึ้นไปนะครับก็สามารถที่จะติดแอร์ไฟฟ้า DC ตัวนี้ได้แล้วนะครับสนใจในเรื่องของการติดตั้งก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับขอบคุณครับ